กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม บัตเตอร์ทีวีนะครับผม วันนี้ แล้วผมไปเจออะไรบางอย่างครับผมที่จริงแล้วเจอมาตั้งนานแล้ว
ทุกคน
ไปที่ Play Store
คนมันก็จะได้เนื้อเละๆแบบนี้เลยอ่ะ
นี่นะครับผม แล้วผมก็จะค้นหาแอปนะครับผมผมค้นหาว่าซูเปอร์ซาร์จีนนะครับผมเดี๋ยวผมค้นหาก่อน
ใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลย เราจะใส่ดินเบาทุกคน คราวนี้เราก็คนดินเบาเข้ากับกาวแล้ว เราจะเททุกคนดูนะ นี่คือสลามของเรา ล้มเหลวนะทุกคน ในที่สุด
นี่นะครับซูเปอร์ซาร์จีนนะครับ
คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวออน นี่คือแมปที่จะทำให้หลายคนต้องเสียน้ำตา
นี่ นี่คือซูเปอร์ซาร์นะ ตอนนั้นผมกำลังค้นหาว่าว่าซูเปอร์เอเกมซูเปอร์ซาร์จีนอ่ะเขาอะเอามาจากไหนผมอยากเล่นเกมซูเปอร์ซาร์จีนแล้วผมก็ไปเจอซูเปอร์ซาร์หนึ่งครับ เนี่ยซูเปอร์ซาร์ตัวเนี้ย ผมมาไปอ่านคอมเมนต์ดูแล้วเขาบอกว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเป็นภาษาอังกฤษด้วย มันกำลังแบบมันคอมเมนต์ด่ากันอยู่บางคนอ่านออกบางคนอ่านไม่ออกมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม
ขี้เกียจก็ต้องไปคอมเมนต์นี้บอกว่า
ผมก็อยากรู้ว่ามันมันเป็นยังไงอ่ะผมก็อยากติดตั้งนะแต่ว่า
จะไปหรือจะไม่ไป
แต่ว่ามันจะอันนี้ไหมวะ ไอ้บางคนให้ห้าดาวบางคนให้หนึ่งดาวครับผม
มาแล้วขอทาโร่แล้ว
อืม
ขนม
เริ่มมาดูคอมเมนต์กันบ้าง
วันนี้ไม่ค่อยอยากกินสีเขียวเลย
คนให้หนึ่งดาวเนี่ยดูดิ
กินคนเดียวเลย
ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม
ต่อไปสแน็คแจ็ค
คนให้ห้าดาวเยอะกว่าใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าดูดิ หนึ่งดาวแบบโอ้โหจะแซงห้าดาวอยู่แล้วนะ
ต่อด้วยทาโร่สีเขียว
ดูดิ ซูเปอร์ซาร์นี้คะแนนเยอะคะแนนน้อยนะ บางคนให้หนึ่งดาวบางคนให้ห้าดาวนะ ผมก็อยาก เออลองดาวน์โหลดดูแต่ว่าไม่รู้เป็นคนคนไทยไหมผมไม่รู้เขาเป็นคนไทยมาเล่นหรือเปล่าผมไม่รู้ นะ ผมก็อยากรู้ไง
บอสคะสามสองหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนน้ำเปิดใหม่อันดามันดา
ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะลองดาวน์โหลดดูไหมนะครับ งั้นก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ
ส่วนนี้โซนนั่งชิลริมทะเลเครื่องเล่นสุด